วันนี้เราอยู่ที่ พระประธาน สีหนครหรือวัดภูม่านฟ้า หรือตรงนี้ก็เรียกว่าวัด พระพุทธบาทศิลาที่เป็นชื่อทางการนะครับอยู่ตำบล หนองสิงห์อำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ตำนานความเป็นมาที่น่าทึ่งของหลวงปู่หินนะฮะ หรือหลวงพ่อศิลานะครับทีนี้ ผมได้ฟังจากหลวงพ่อแดงเมื่อหลายนานแล้วนะครับหลวงพ่อบอกว่าช่วงที่สร้างวัดใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีพระประธานในวัดนะครับแล้วก็ท่านก็ไม่ได้มีปัจจัยเงินทองในการที่จะไปเอาเป็นพระพุทธรูปที่เป็นลักษณะ พระทองเหลืองทองแดงพวกนี้นะซึ่งมูลค่าที่หลายแสนนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งท่านก็บอกว่างั้นให้ไปเอาหินแล้วกันนะครับมี คนกระซิบว่าให้ไปเอาหินท่านก็ไปเอาหินนะฮะมาจากกะสลังนะครับ ก่อนที่จะเอาหินเนี่ยเคยมีคนบอกว่ามันมีหินศักดิ์สิทธิ์อยู่อันหนึ่งนะครับเป็นหินที่มีเทวดาปกปักรักษาอยู่นะครับก้อนนั้น เอามาเป็นประธานก่อนนะครับแต่ว่าองค์เล็กนะฮะก็เลยบอกว่าให้ไปเอาหินก้อนใหญ่มาสลักท่านก็ไปหาซื้อหินนะครับจนกระทั่งได้หินก้อนนี้มาก็มาสลักนะครับแต่ปรากฏว่า <coughs> สลักยังไม่เสร็จดีเลยนะฮะเราลองสังเกตว่าหมายถึงว่างานเนี่ยยังไม่ละเอียดนะครับยังไม่ละเอียดเลยนะฮะลองดูแท่นตรงนี้นะฮะก็ยังเป็นรอยหินแบบเหมือนไม่ได้สกัดนะครับอย่างนี้นะฮะพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะลองดูนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาว่าวันหนึ่งเนี่ยนะฮะท่านท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์เนี่ยนะครับท่านก็ลงมาแล้วก็อุ้มนะครับผมพูดแล้วผมก็ขนลุก อุ้มหลวงพ่อหินเนี่ยขึ้นไปที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกนะครับพอทำพิธีปลุกเสกเสร็จปุ๊บท่านก็เอาลงมาท่านบอกว่าเอาละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หินก้อนเล็กเนี่ยก็ย้ายมาอยู่หินก้อนนี้แล้วนะครับแล้ว หลวงพ่อเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ วันนี้ได้รับการปลุกเสกและปลุกเสกจากสวรรค์นะครับซึ่งทางช่างที่นี่ก็บอกว่าเอ้ามันยังไม่เสร็จท่านเอาไปก่อนมันยังไม่เสร็จขอสกัดให้บอกท่านบอกไม่ได้ไม่ได้นะครับดังนั้นพอใครที่จะมาแต่งมาทำอะไรตรงท่านพวกนี้ไม่ได้แตะไม่ได้เลยนะพระอินทร์ห้ามเลยนะพระอินทร์เนี่ยท่านท้าวสักกะเทวราชห้ามนั้นก็จึงเป็นพระประธานที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นพระประธานแห่งนี้นะฮะเมื่อกี้ผมก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงพ่อแดงบอกว่าถ้าปรารถนาสิ่งใดก็ได้มากราบหลวงพ่อหินแล้วกันนะครับพอดีว่าเรากำลังที่จะสร้าง ถวายเป็นพุทธบูชาเป็นสมบัติของพระศาสนาคือสร้างเอกอัครมหาวิหารมหาศาสดาโลกสูง 217 เมตรนะครับที่วัดศรีคมคำพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาก็กราบเรียนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับทำยังไง ผมจะได้ปัจจัยที่จะมาสร้างนะครับ เพราะว่าวางไว้หลายพันล้านนะครับ หลวงพ่อบอกว่าไปขอหลวงปู่เลย ไปขอหลวงปู่หินนะครับ วันนี้ผมก็ได้ดำเนินการตามคำว่าหลวง บอกเล่าของหลวงพ่อแดงเรียบร้อยนะครับ นี่คือความเป็นมาของหลวงพ่อหินนะครับ มาจากหินก้อนหนึ่งที่แกะสลักยังไม่เสร็จ แต่ว่าพระอินทร์นำขึ้นไปปลุกเสกที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็ลงมาไว้เป็นประธานที่นี่และห้ามแตะนะครับ แล้วก็หินศักดิ์สิทธิ์โบราณก้อนนั้นก็ได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเข้ามาปกปักรักษาแล้วก็อยู่กับหลวงพ่อ ดังนั้นท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้ามาเยี่ยมที่วัดภูม่านฟ้าหรือวัดแห่งนี้ ก็ได้มากราบสักการะหลวงปู่หินด้วยนะครับ เรียนตามนี้ครับ